สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา มาสรุปให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็แน่นอนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะกันอยู่พอสมควร เดี๋ยวติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับดูฟุตบอลสุดมันเชียร์เชลซีตลอดทั้ง 90 นาที แนะนำ Singha Lemon Soda ครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับก็นอกจาก Singha Lemon Soda แล้วก็ยังมีหลายรสชาตินะครับมีพิงค์เลมอนโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็หลายๆ รสชาติไปหาซื้อกันได้ที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของชิงครับชิง Magic Sponge ครับ เกมจบคราบหมดด้วยชิงครับทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดหรือว่าคราบสกปรกต่างๆเนี่ยสามารถใช้ชิงฟองน้ำเนี่ยจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับก็ใครสนใจนะครับมีจำหน่ายแล้วที่ Shopee หรือว่าเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับไปว่ากันถึงข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็มีรายงานจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อในอิตาลีครับแต่ก็ตีไว้เป็นลือบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เดินทางถึงอิตาลีในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อพยายามคว้าตัวเคนานยิลดิสข้อเสนอของเชลซีเนี่ยถือว่าจริงจังและชัดเจนครับโดยอยู่ที่ราวๆประมาณ 65-68 ล้านยูโรนะครับยูเว่รับฟังข้อเสนอจากเชลซีแต่ก็ตอบกลับไปอย่างชัดเจนว่ายิลดิสไม่ได้มีไว้ขายนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสื่อเดียวที่รายงานนะฮะขณะที่เบนจาคอบครับรายงานว่าฟูแล่มกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวราฮิมเซอร์ลิงมาร่วมทีมเชลซีต้องการขายขาดเท่านั้นครับและดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสเตอร์ลิงยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อให้ฟูแล่มสามารถดำเนินการต่อได้ ซึ่งนอกจากทางสเตอร์ลิงแล้วเนี่ย Sky Sport ยังรายงานว่าฟูแล่มเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเชลซีเพื่อคว้าตัวเคียแนนดูสบิรีฮอลมาร่วมทีม ซึ่งนอกจาก Sky Sport นิซ่าคินเซล่าก็รายงานคล้ายกันครับบอกว่าฟูแล่มเนี่ยสนใจจะคว้าตัวทั้งสเตอร์ลิงแล้วก็ดูสบิรีฮอลไปร่วมทีมทั้งสองคน นอกจากนี้นิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าคีแนนดูสบิรีฮอลเนี่ยยังถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ที่เชลซีแต่ไม่ใช่บทบาทการันตีตัวจริงนะครับซึ่งไม่มีสัญญาณว่าเขาต้องการย้ายทีมขณะที่เวสต์แฮมก็ตกเป็นข่าวว่าสนใจหากเงื่อนไขค่าตัวเป็นไปได้ตามต้องการ ขณะเดียวกันนะฮะ BBC รายงานบอกว่าถ้าเกิดเชลซีปิดดีลคว้าตัวโจเรลฮาโต้กองหลังของอาแจ็กซ์แล้วก็ชาบี้ซิมมอนตัวรุกจากไลป์ซิกมาร่วมทีมได้จริงๆเนี่ยคู่ดูโอชาวดัชจะเป็นนักเตะคนที่ 49 และ 50 ที่ทีมเซ็นสัญญาเข้ามาในยุคของท็อดโบลี่และเคลียร์เลคแคปิตอล ขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าไมค์เพนเดอร์เคนดี้ปาเอสและมามาดูซาครับคือ3นักเตะที่คาดว่าจะถูกส่งให้สตาร์บุกยืมตัวไปใช้งาน โดยที่สื่ออย่างฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่านักเตะเชลซีที่เดินทางไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกมีกำหนดกลับมารายงานตัวที่คอปแฮมในวันที่ 4 สิงหาคม ซึ่งเป็น 4 วันก่อนเกมอุ่นเครื่องกับเลเวอร์คูเซ่นนะฮะเราอุ่นเครื่องกับเลเวอร์ 8 เดือน 8 นะฮะโดยเชลซีวางแผนให้เอสเตวาวิลเลียนกลับมาเริ่มซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในวันเดียวกันนะครับตอนแรกมีรายงานว่าจะกลับมาก่อนนะแต่สุดท้ายก็คือกลับมาวันที่ 4 สิงหานะครับ ขณะเดียวกันเลียมทูมี่บอกว่าเอนโซ มาเรสกาได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากภายในสโมสรเชลซีสำหรับการบริหารจัดการทีมอย่างชาญฉลาดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก นอกจากนี้ก็มีสถิติน่าสนใจครับ Sky Sports ว่าทีม Premier League ที่ใช้จ่ายในการซื้อนักเตะมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยตกเป็นของลิเวอร์พูลครับ 295.5 ล้านปอนด์เชลซีเนี่ย218 ล้านปอนด์แมนยูไนเต็ด 140.5 ล้านปอนด์อาร์เซนอล 136 ล้านปอนด์แล้วก็แมนซิตี้ 128.8 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของเจอร์เมนเพนเนนครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลครับพูดถึงแจ็คสันกับแมนยูไนเต็ดนี่มีข่าวเชื่อมโยงกับแจ็คสันครับแต่ผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นการย้ายทีมที่ถูกต้องสำหรับสโมสรครับมันอาจจะกลายเป็นกรณีแบบรัสมุสฮอยลุนเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองครับและคิดว่าตัวเองควรเล่นในทีมระดับท็อปแต่ผมมองไม่เห็นว่าเขาจะเป็นเบอร์หนึ่งของทีม top six ได้เลย ขณะเดียวกันนะเดลี่เมลรายงานบอกว่าอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยลงซ้อมกับนิวคาสเซิลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ก็ออกจากการฝึกซ้อมหลังจากเริ่มไปได้ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาซ้อมอีกเลยแล้วก็มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมนะสำหรับทางด้านของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับซึ่งตอนนี้เห็นมีรายงานว่าอิซักเนี่ยเป้าหมายของเขาคือการได้ไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลทีมเดียวนะเพราะแมนยูเชลซีเนี่ยถอนตัวไปแล้วนะครับถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้ที่เรารายงานข่าวไปนะครับที่เหลือเนี่ยจากข่าว เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลักๆจะเป็นฟูแล่มที่ให้ความสนใจคีแนนดูสบรีฮอลหลักๆเลยแล้วดูแล้วจะจริงจังด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะยื่นข้อเสนอ ขนาดไหนแต่ว่าเชื่อว่าทั้งดูสบรีฮอลแล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยที่เป็นเป้าหมายของทางฟูแล่มจริงๆแฟนเชลซีก็คงอยากจะปล่อยทั้งสองคนออกจากทีมนะครับขณะเดียวกันครับฝั่งของสื่ออื่นๆที่น่าสนใจครับที่รายงานข่าวมีรายงานจาก Sky Sport บอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลัง ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับฟาคุนโดโบนาดอตเต้ครับซึ่งถูกยืมตัวไปเล่นกับเลสเตอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ได้มีการติดต่อกับทางฝั่งของไบรตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักเตะวัย 20 ปีรายนี้ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานจากสื่อใน CNN ของโปรตุเกสครับบอกว่า ทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยพยายามที่จะดึงตัวเจาฟิลิกไปร่วมทีมแล้วก็ฝั่งของเชลซีเนี่ยก็ได้รับการติดต่อจากสมาคมฟุตบอลของซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเจาฟิลิก จะโยกย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียหรือเปล่านะครับที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานจาก จากฝั่งของสกายสปอร์ตบอกว่ามี 2 ทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยพยายามพิจารณาที่จะดึงแอนโทนีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมนะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมายังแทบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับดูค่อนข้างเงียบเรื่องนิวคาสเซิลเพิ่มเติมนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยพยายามติดต่อกับเบนจามินเซสโกโดยการพูดคุยผ่านทางเอเย่นนะครับโดยที่ไลป์ซิกยืนยันว่าค่าตัวเนี่ยอยู่ที่80 ล้านยูโร ส่วนเรื่องราวของชาบี้ซิมอนกับจอเรลฮัตโตเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ